พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ King Arthur Legends Rise อีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องของตัวละครใหม่กิลรอยครับกิลรอยนี่เป็นนักรบลูกครึ่งมังกรที่มีความสามารถในการป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งฮิวได้ครับเรียกได้ว่าโหดและขี้โกงเอามากๆเลยครับน่าจะเจอบ่อยใน PVP แน่ๆงั้นเดี๋ยวเราเปิดกระชับปองหากิลรอยกันเลยก็แล้วกันนะครับผมมีตั๋วอยู่20ใบก็จัดไปเลยครับมารอลุ้นๆกันไปฮะว่าจะได้ไหมดึงดาบ Excalibur ก่อนครับผม โอ้แสงสีฟ้าแบบนี้ นั่นไงเฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าจะมีอีกอันนึงที่ไม่ใช่สีฟ้าครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูหน้ากันครับว่ามีใครบ้างครับสีเขียวก็จะข้ามไปไวหน่อยครับคือจะบอกว่าเกมเนี้ยเขาดีไซน์ตัวละครดีอยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งสีเขียวนี่แหละที่เป็นแรงต่ำสุดเนี่ยมันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีครับไม่ว่าจะเป็นเผ่ามนุษย์เผ่าปีศาจหรือว่าสัตว์ต่างๆครับผม โอ้โหแล้วดูสีน้ำเงินที่ผมได้สิเป็นไงครับดูค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียว ตามสภาพครับสีน้ำเงิน1ที่เหลือเขียวหมดนะครับเอาล่ะเปิดอีกรอบนึงนะครับมาลุ้นกันครับผมดึงดาบ Excalibur กันอีกรอบนึงดูสิ รอบนี้ มีสีน้ำเงินอีก1ใบอีกแล้วครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับสีน้ำเงินที่ว่าคือใครเอ่ย คนนี้สินะบอสนะครับผมเกาะเขาเท่ดีครับหัวเป็นหมาป่าครับ ส่วนที่เหลือก็สีเขียวล้วนแล้วเนาะอันนี้ก็ขอข้ามไปไวๆแล้วกัน ทีนี้มาดูความสามารถของกิลรอยกันบ้างดีกว่านะครับกิลรอยเป็นสายโจมตีนะครับแล้วก็มีสายย่อยเป็นกระทิงนั่นเองนะครับและมีเอฟเฟกต์ leader หรือว่าเวลาตั้งค่าเป็นหัวหน้าใน dungeon ดินแดงเยือกแข็งกับป้อมปราการอาเซลอสนะครับจะทำให้เอฟเฟกต์มีผลมากขึ้นกว่าเดิม 20% แก่พันธมิตรทั้งหมดนั่นเองครับ เดี๋ยวเราลองมา test skill เลยกันแล้วกันนะครับท่าแรกนะครับผมอันนี้คือโจมตีศัตรู1ตัว3ครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาส 60% มอบป้องกันฟื้นฟูพูดง่ายๆคือเขาฮิวไม่ได้ครับแสดงว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการเอาไป PVP หรือว่าไปสู้กับบอสที่มีการฮิวได้นะครับแต่ก็ต้องระวังบอสบางตัวอาจจะมีการป้องกันสถานะไม่สามารถที่จะทำให้เขาโดนยกเลิกการฮิวได้นั่นเองครับเป็นไงดูดิโจมตีทีเดียวนี่ debuff ขึ้นกันลืมล่ำที่ตัวศัตรูเลยครับส่วนท่าที่2สั่นสะท้านนะครับเมื่อใช้จะเสีย HP 15% นะครับตนเองมีโอกาส 100% เลยครับที่ได้รับ buff 3 อย่างอันแรกคือเพิ่มความแม่นยำของเอฟเฟกต์ขั้น 3 เพิ่มความเร็วในการโจมตีนาน2 turn แล้วก็ชาร์จเกจโจมตี 100% นะครับและถ้าไม่พอมีโอกาส 100% เลยครับที่จะเพิ่มระยะเวลาคงอยู่ของ buff ป้องกันฟื้นฟูพูดง่ายๆคือเราก็ต้องใช้ท่านี้นะครับเพื่อที่จะทำการ buff ตัวเองก่อนนะครับผมพอ buff ตัวเองเสร็จปั๊บเราจะโจมตีต่อได้เลยทันทีถูกไหมเพราะว่าเงื่อนไขของ skill นี้ทำให้เราโจมตีได้ทันทีเราก็อาจจะใช้ท่าเดิมโจมตีเป้าหมายเดิมก็ได้เพื่อที่จะให้ buff มันยังคงอยู่ขอโทษหมายถึง debuff อะแล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือจะเป็น skill ultimate กระแสน้ำพิษนะครับอันนี้โจมตีศัตรูทั้งหมด2ครั้งนะครับและถ้าเกิดเป้าหมายไหนติด debuff ป้องกันฟื้นฟูอยู่นะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก1ครั้งทันทีนะครับและก็มีโอกาส 35% ในการมอบป้องกันฟื้นฟูนานขึ้นอีก1 turn ครับ เดี๋ยวเราลองใช้ดูเลยกันละกันครับนี่คือ skill ultimate ครับโอ้โหเป็นไงสุดยอดไปเลยครับผมส่วนที่ศัตรูดีดขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าอันเนี้ยเรากำลังทดสอบการใช้ skill อยู่นั่นเองครับ ส่วน skill passive ก็จะมีบุกรุกบ้าเลือดนะครับ อันนี้คือมีโอกาส 100%เลยครับที่พันธมิตรพรแห่งกระทิงทั้งหมดจะได้รับพลังโจมตี 2 นะครับโหอันนี้คือเอามา buff กษัตริย์อาเธอร์ได้เลย เพราะว่ากษัตริย์อาเธอร์เป็นสายกระทิงเหมือนกันเนาะแล้วก็มีโอกาส 100%นะครับที่จะมอบลดต้านทานเอฟเฟกต์ขั้น 2 แก่ศัตรูทั้งหมดนาน 2 turn นะครับโอ้อันนี้ก็ดีเลยครับ เปิดมาปุ๊บศัตรูก็ติด debuff กันไปเลยเนาะแล้วก็ท่าที่ 2 ครับโหดร้ายทารุณครับ อันนี้คือเมื่อจะใช้ป้องกันฟื้นฟู ตนเองมีโอกาส 100%ฟื้นฟูพลังงาน 2 นะครับ อันนี้ก็แสดงว่าเราใช้ท่าแรกหรือท่าที่ 3 ก็ได้ มันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยถูกป้องกันการฟื้นฟูใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันติดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้รับฟื้นฟูพลังงานไปเลย 2 แต้มทันทีครับผม ส่วนท่าสุดท้ายนะฮะท่านี้ก็คือบาดแผลที่ไม่ลบเลือนนะครับ อันนี้คือเมื่อโจมตีมีโอกาส 100%เลย มอบฟื้นฟูเสื่อมถอยแก่เป้าหมายที่เลือกนาน 2 turn ไม่สามารถต้านทานได้ ฟื้นฟูเสื่อมถอยคือ ฟื้นฟู HP ของเป้าหมาย แต่จะได้รับความเสียหายกลับคืนตามจำนวนที่กำหนด จะถูกนับเป็นป้องกันฟื้นฟู พูดง่ายๆก็คือระหว่างเนี้ยถ้าเกิดศัตรูโดนฮิวจะกลายเป็นการเสียเลือดแทนการฮิวนั่นเองครับ โอ้โห ตัวนี้เขาบอกเลยว่าโคตรขี้โกง ส่วนฮีโร่ที่เขาแนะนำว่าให้ใช้คู่กับกิลรอยจะมี 3 คนด้วยกันนะครับ คนแรกก็คือกาเวนนะครับ คนนี้ผมเห็นด้วยเลยครับ เพราะว่ากาเวนเนี่ยถ้าเราเอาไปลง content แท่นบูชาพายุกับพรแห่งกระทิงเนี่ยจะมีการมอบพลังโจมตี 20%แก่พันธมิตรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองเป็นสายโจมตีด้วย และเป็นสายกระทิงด้วย ก็จะทำให้ได้รับ buff โบนัสจากกิลรอยด้วยนั่นเองครับ ส่วนคนที่ 2 คือเอ็กโคลอนนะครับ อันนี้ก็เห็นด้วยครับ มี buff leader แบบเดียวกับคนเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้ต้องเอาไปลง content ดินแดนเยือกแข็งกับพรแห่งกระทิงอะเนาะ แล้วก็ตัวละครเนี้เป็นสายควบคุมนะครับ ก็คือเน้น debuff ศัตรูนั่นเองครับ แล้วก็มีสายกระทิงเช่นเดียวกันครับ จะได้รับ buff โบนัสกันแบบจุกๆ และคนสุดท้ายคือเคลเมนไทครับ อันนี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่าเป็นสายกระทิงเหมือนกัน และเป็นสาย support ครับ3คนเมื่อกี้เป็นพวกสายโจมตีหรือว่าสมดุลใช่ไหมแต่คนนี้คือ support นั่นเองนะครับ ส่วน effect leader ผมว่าเฉยๆไปหน่อยครับ อันนี้คือเขาเพิ่มอัตราการหลบหลีก 10%ครับ ก็อาจจะไปใช้อีก 2 คนเป็นหัวหน้าก็ได้ครับ ส่วนใครที่กำลังขาดเพชรนะครับให้ไปดูกิจกรรมด้านขวาบนที่เป็นรูปคล้ายๆกับกระดาน quest นั่นแหละครับแล้วก็เลื่อนดูด้านซ้ายครับจะมีกิจกรรมรับโกครับก็คือให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปลง dungeon ฟาร์มหาเงินหรือว่าโกในเกมเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าถึงตามที่กำหนดจะได้รับทั้งตัวที่เป็นเพชรใช้ในการทำนู่นนั่นนี่เช่นการเปิดกาชาปองเนาะแล้วก็ได้พลังงานมาเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งเขาแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับ dungeon ฟาร์มเงินจะอยู่ในพื้นที่ควบคุมนะครับแล้วก็ dungeon เติบโต แล้วก็อันนี้ครับดินแดนลุกไหม้ที่มีบอสกอกอสเฝ้าอยู่ สำหรับกอกอสจะเป็นบอสธาตุไฟนะครับผมก็แนะนำใช้พวกธาตุน้ำลงมาใช้ตัวฟรีก็ได้นะ อย่างเช่นกษัตริย์อาเธอร์แล้วก็อีก 2 ตัวที่ผมเอามาด้วยด้านขวาเนี่ยเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับก็จะชนะทางกอกอสนะครับผมไอ้3ตัวขวานี่คือตัวฟรีหมดเลยยกเว้นมอร์แกนที่อยู่ด้านซ้ายสุดอันนี้ผมเปิดกระชับปองได้มาตั้งแต่ตอนเกมเปิดใหม่ๆเลยครับ ส่วนใครที่เป็นสายเปย์ดูด้านขวาบนเลยก็ได้ครับมันจะมีแบนเนอร์ที่เกี่ยวข้องกับโปรโมชั่นการเติมเงินอยู่ดูดิของผมนี่คือมี 16 รายการเลยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะอัปเกรดตัวละครแบบไวๆเนี่ยก็ต้องพิจารณาว่าตอนนี้เราขาดอะไรถ้าเกิดขาดตัวละครก็อาจจะเอาพวกที่มันมีตั๋วเปิดกาชาปองในราคาที่ถูกๆก่อนหรือถ้าเกิดใครขาดอุปกรณ์ก็ลองมาดูแพ็กเกจที่มันได้อุปกรณ์นะครับอย่างเช่นอันเนี้ย99 บาทนะครับก็สุ่มกันไปเลยครับ 3-6 ดาวถ้าโชคดีก็อาจจะได้ 6 ดาวก็เป็นได้ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะจัดแพ็กเกจไหนอ๋อแล้วก็บางทีมันมีของแจกฟรีอยู่ในนี้ด้วยนะนี่ไงนี่ไงใช่ไหมรับฟรีซะหน่อย โอเคทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของโครงการ Netmarble Partner Creator Plus กันสั้นๆกันละกันนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่จะสนับสนุนเหล่า Creator นะครับรวมไปถึงแฟนคลับที่สนับสนุนเหล่า Creator เหล่านั้นอีกทีหนึ่งด้วยนะครับสิทธิประโยชน์ของคนที่เป็น creator ของโครงการนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่ามีคนที่มา support เราอะครับจ่ายเงินให้กับในเกมแล้วก็เราจะได้รับส่วนแบ่งมาเลย 2% นะครับผมและสามารถเลื่อน rank ได้ด้วยไปยัง Diamond เลยแต่ Diamond เนี่ยเราจะได้รับส่วนแบ่ง 5% แต่มีเงื่อนไขรองนะครับก็คือต้องมียอด Subscriber 10,000 คนขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีคน support ในโครงการนี้ 1,000 คนด้วยกันครับและพิเศษในช่วงนี้ครับทุกระดับเนี่ยจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมอีก 2% ด้วยนะครับผมเมื่อกี้ Diamond 5% ใช่ไหมรวมอันนี้ด้วยก็จะกลายเป็น 7% นั่นเองครับและนอกจากนี้เขายังมีภารกิจต่างๆให้เราทำด้วยนะครับพอเราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะได้รับคูปองมาเอาไว้แจกจ่ายให้กับผู้ที่สนับสนุนเราได้อีกทีหนึ่งด้วยครับส่วนคนที่สนใจโครงการนี้ก็เข้าเว็บไซต์ที่ผมจัดเตรียมไว้ให้อยู่ใต้คลิปนะครับก็เข้ามาได้เลยแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยครับดูด้านขวาบนจะมีการล็อกอินอยู่พอดีผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วไงใช้แค่ Google ก็เพียงพอแล้วครับล็อกอินได้นะฮะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเป็น creator ก็ด้านซ้ายเลยครับ Apply to Creator M นะครับแล้วก็ไปทำตามกระบวนการที่เขาแนะนำไว้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยคือสำหรับคนที่เป็น supporter ผู้สนับสนุน Creator นั่นเองครับก็คลิกที่บริเวณด้านขวาบนได้เลยหลังจากนั้นก็ใส่ ID ของ Creator ที่ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าจะสนับสนุนเขานะครับผมแล้วลองกด search ดูครับและถ้าเกิดถูกต้องแล้วก็จะขึ้นรายละเอียดประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดปุ่ม yes เพียงเท่านี้แหละครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่กับ King Arthur Legends Rise นะครับส่วนคนที่สนใจแล้วก็ลิงก์ Download อยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ